อืม ก็หนึ่งเพชรอะอืม ไม่อยากจะโม้ครับไม่อยากจะขิงอะมันปวดฟันอะเออแบบโม้ปวดฟันอะอืม
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
โจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกิจกรรมใหม่ครับจริงๆมันน่าจะมาตั้งแต่เที่ยงนะครับแต่พอดีว่า กิจกรรมนะครับโชคดีมีชัยได้ไอเทมแบบใจๆนะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจริงๆแล้วสูงสุดก็คือเหลือหนึ่งเพชรครับมีชุดบูพีชด้วยนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่ามาตอนเที่ยงผมไม่ทันดูผมก็เลยไม่รู้ว่ามีนะครับเอาละครับเข้าไปหน้ากิจกรรมกันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปรอบแล้วผมเอาใหม่เพราะว่าเสียงเพลงมันดังครับผมลืมไป นะครับเดี๋ยวน้องจะบ่นนี่ว่าเสียงเพลงดังเอาละครับกดปิดครับถ้าใครรำคาญเสียงเพลงกดปิดที่มุมซ้ายมือนะครับ เราครับรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมจะไปเร็วเมื่อกี้ผมเข้ามารอบนึงแล้วผมรำคาญเสียงเพลงนะครับ เมื่อรับสิทธิ์เอ้ยนี่ครับระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดหมุนเพื่อรับสิทธิ์ลดราคานะครับทางด้านซ้ายนะครับสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อรับสิทธิ์ลดราคาแล้วนะครับสามารถซื้อไอเทมจากด้านขวาได้ครับหนึ่งชิ้น หากไม่ได้หากไม่มีไอเทมที่ถูกใจสามารถรีเพื่อหาไอเทมใหม่ได้นะครับ แล้วก็เมื่อซื้อไอเทมแล้วสิทธิ์ลดราคาจะหายไปและต้องหมุนใหม่นะไม่มีโอกาสได้สิทธิ์ซ้ำนะครับโอเคนะครับก็คือสิทธิ์ในการลดราคาจะอยู่ฝั่งนี้นะมีตั้งแต่หนึ่งเพชร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ สี่สิบห้า เจ็ดสิบ เก้าสิบนะครับหมุนฟรีหนึ่งครั้งนะครับแต่ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปจะฟรีหรือเปล่านะน่าจะเสียตังค์นะครับ แล้วก็ไอเทมทั้งหมดสามารถดูได้ตรงนี้นะว่ามีอะไรบ้างครับมีชุดบูพีชนะครับ ชุดชายชุดหญิงนะครับแล้วก็มีชุดนี่ครับยากุซ่านะครับชุดเซตทหารนะครับ ทหารอิมพีเรียนะครับทหารอิมพีเรียแบบว่าผู้ชายนะครับแบบของเมืองนอกนะครับชุดบูพีชนะครับ สำหรับใครที่ถามว่าพี่ครับรองเท้าพี่เอามาจากไหนนะครับรองเท้าแบบพี่ก็คือนี่ครับบูพีชชายตัวนี้นะครับจะได้รองเท้าแบบพี่นะครับรองเท้าสีฟ้าที่พี่ใส่ประจำนะครับคือพี่ใส่แต่รองเท้าแตะสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีตั๋วนะมีกระเป๋ามีท่าเต้นนะครับอือหือ มีท่านูนท่านี้แล้วก็มีกล่องปืนนะครับมากมายนะครับโอ้โห เยอะแยะครับท่านผู้ชมแต่ว่า เรานะครับหน้าแรกที่ผมได้ก็จะเป็นอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จริงๆหน้านี้ผมก็ชอบนะแต่ผมจะกดรีให้ทุกคนดูนะครับคือรีฟรีหนึ่งครั้งนะครับกดเลย อ่ารับสิทธิ์ก่อนลดราคาก่อนถึงจะรีได้โอ้เราต้องรับสิทธิ์ลดราคาคือต้องสุ่มก่อนนะถึงจะรีได้นะครับเอาว่าผมแคปหน้าจอไว้ก่อนแล้วกันเผื่อ เผื่อยังไงนะครับเผื่อไว้ก่อนนะครับหนึ่งอ๋อโอเคครับ ต่อไปก็กดรีครับจังหวะนี้ หมุนมา หนึ่งเพชรไหมล่ะอ้าสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ What the fuck เกินแล้วคือแบบ กดเปลี่ยนหน้าไม่ได้ด้วยโอ้เกินครับท่านผู้ชมคือผมไม่ได้เติมเพชรมาถามว่าทำไมพี่ไม่เติมเพชรมาครับ คือพี่กล่าวว่าจะลองรีดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่พี่เข้าไปเติมเพชรนะครับแต่ว่า สิทธิ์จะ ลดราคาจะหายไปหลังใช้ ก็คือเราพอรีแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้นะครับคือเราต้องใช้ก่อน ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้แต่ดูในของแต่ละอย่างคือแบบเอาจริงบัตรตัวปืนกับตัวอีโวเหลือแค่สามร้อยสามสิบมันก็โอเคนะมันก็ถูกดีนะครับแต่ว่าผมสุ่มอีโวไปแล้วอ่ะถ้าเกิดผมเอามาผมก็ไม่รู้จะสุ่มอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมกดรีฟรีครับรีหนึ่งครั้งครับท่านผู้ชมรีแล้วครับท่านผู้ชมหน้านี้ก็จะมี เอ่อ ปืนนะครับกล่อง skin ปืนนะแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงนะครับกางเกงผู้หญิงนะครับเฮ้ยรีฟรีอีก รีฟรีกี่ครั้งวะเนี่ย เฮ้ยสองครั้งก็ยังฟรีท่านผู้ชม หน้านี้ครับมีของน่าสนใจไหมเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสำหรับผมเลยครับคือมีกล่องปืนน่าสนใจอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ อ๋อรีฟรีได้สามครั้งนะครับแล้วครั้งต่อไปจะเสียเก้าเพชรในการรีนะครับก็คือสามารถรีหน้ามาได้เลยแล้วต่อไปเราเสียแค่เก้าเพชรนะครับในการรีแต่ละครั้งนะครับซึ่งถามว่าพี่รีอย่างนี้พี่กาจะรีเอาอะไรครับ พี่รีเล่นเฉยๆครับน้อง <laughs> เพราะว่าคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่มองว่ามันไม่คุ้มไม่คุ้มสำหรับพี่นะครับที่จะซื้อนะครับถามว่าเอ้ยมันถูกไหมพี่ของปืนอะไรเงี้ยมันก็ถูกนะมันก็ลดถูกอยู่เกือบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า skin ปืนพี่มีเยอะแล้วครับพี่ก็เลยไม่สุ่มดีกว่านะครับคือเอาว่ากิจกรรมเนี้ยสำหรับคนที่ดวงดีจริงๆอาจจะมีโอกาสได้หนึ่งเพชรนะครับซึ่งมันมีคนหนึ่งนะคือลูกแคนพี่เองมันดวงดีนะครับก็คือเป็นมือขวาพี่เองนะครับหรือจักรพรรดินะครับช่องเลม Channel นะครับสุ่มได้แต่ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครเห็น คือเห็นคลิปมานะครับจะรู้ว่าว่านี่นะครับลูกแคนพี่แน่นอนนะครับแล้วก็มือขวาพี่แน่ๆเพราะว่าความกวนตีนได้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่เอาคลิปให้ดูนะครับเป็นคลิปจากจักรพรรดิส่งมาให้พี่ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นเครดิตช่องให้นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจจะไปติดตามนะครับมือขวาพี่หรือจักรพรรดินะครับก็สามารถติดตามได้ที่ช่องแลม Channel นะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นะ ก็ไปดูกันเลยครับ
อืม ก็ไม่อยากจะโม้อืมก็ก็ดูไว้ครับน้องก็ดูไว้ก็ดูไว้ก็ดูดีครับกี่เพจอ่ะอืมก็ดูไว้แหกตาดูนะอืม ดวงดีเกินแบบโอ้โห อืมก็หนึ่งเพชรอ่ะอืม จะโม้ครับไม่จะขิงมันปวดฟันอ่ะเออแบบโม้ปวดฟันอ่ะอืม เพราะ ขิงแค่นี้พอละกัน
โอเคครับท่านผู้ชมก็หลังจากดูคลิปดูอะไรกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนนี้ก็ กิจกรรมนี้น่าจะมาพรุ่งนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสายฟรีครับเตรียมตัวให้พร้อมครับเห็นเขาว่ามีคาตานะแจกด้วยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับสายฟรีผมต้องทำแน่นอนอันนี้ผมลืมจริงๆขอโทษด้วยที่ไม่ทำตอนกลางวันนะครับก็คลิปดีกว่าเดี๋ยวผมไปตลาดก่อนนะตอนนี้คือเวลา สิบแปดนาฬิกาท่านผู้ชมคือว่าวันนี้คือผมลืมดูกิจกรรมตอนเที่ยงต้องขออภัยด้วยจริงๆครับก่อนว่า เจอกันคลิปหน้าครับพรุ่งนี้คลิปสายฟรีมาพรุ่งนี้นะใครไม่ดูคลิปพี่พรุ่งนี้นะครับไม่ได้ของฟรีนะจริงๆนะ ไปนะครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปสาย